สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 นะคะ วันนี้เราเจอกันในเทอมที่ 2 นะคะ ภาคเรียนที่ 2 นะคะ วันนี้เราจะมาขึ้น Unit 4 นะคะ on holiday holiday นะคะ แปลว่าวันหยุดนะคะ มาดูสิคะว่าบทนี้เนี่ยจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวในวันหยุดนะคะ จะต้องมีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำข้อ 1 และข้อ 2 ใหญ่นะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่า listen and point นะคะ listen แปลว่าฟังนะคะ ยังจำได้ไหมเอ่ยคำศัพท์คำนี้เราเจอบ่อยๆนะคะ listen นะคะ แปลว่าฟังนะคะ and point point ตัวนี้แปลว่าชี้ค่ะ ฟังแล้วก็ชี้ตามดูตามไปนะคะ ทีนี้นะคะวิธีการทำในข้อ 1 ใหญ่นี้นะคะ มีข้อ A ถึงข้อ I นะคะ ในรูปภาพนะคะทีนี้แท็กการฟังอะค่ะ เขาจะให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วนักเรียนได้ยินนะคะ เกี่ยวกับสถานที่ไหนเป็นอันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนใส่หมายเลข 1 นะคะหรือจะแบบนี้ก็ได้ค่ะ เขียน 1 นะคะ เขียนไปเลยเรียงข้อเลยค่ะ จะอันแบบนี้ดีกว่าค่ะ จะได้ไม่งงนะคะ มีทั้งหมดกี่ข้อ 9 ข้อนะคะ นักเรียนก็ใส่ค่ะ ไปถึงเลข 9 เลยนะคะ ทีนี้วิธีการทำค่ะ นักเรียนได้ยินเขาพูดนะคะ ในบริบทหรือสถานที่ท่องเที่ยวไหนเป็นอันดับแรก ให้เอาตัวนั้นนะคะมาใส่นะคะอย่างเช่น Kru Nook จะยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวจะเปิดแทร็กเสียงให้นักเรียนได้ฟังนะคะ
1. Some people are going camping.
เห็นไหมคะ Some people are going camping. Camping ค่ะนักเรียนนะคะ ฟังนะคะ วิธีการฟังก็คือ จับเขาเรียกว่าคำที่มันบ่งบอกเลยอะค่ะนะคะ ว่าเป็นรูปภาพนี้ค่ะ camping คืออันไหนคะ เป็น keywords นะคะ ให้จำ keywords นะ camping คือรูปอะไรคะ รูป G ใช่ไหมนี่ camping ก็จะเป็นลักษณะของการกางเต็นท์นะคะ แบบนี้นักเรียนได้ยินเป็นอันดับแรกก็แสดงว่าอยู่หมายเลข 1 แบบนี้นะคะเอาต่อมาค่ะ ข้อ 2 นะคะ
2. A boy is climbing.
Two. A boy is climbing. Climbing แปลว่าอะไรคะจำได้ไหมเอาฟังอีกรอบ
2. A boy is climbing.
Two. A boy is climbing. Climbing แปลว่าอะไรคะจำได้ไหม ปีนเขานะคะ รูปไหนคะ อยู่ในข้อ H นะคะ นักเรียนก็ใส่นะคะ ต่อมา number three ค่ะ ฟังกันนะคะ พร้อมกันนะ
3. There is a picture of a kangaroo in the picture.
นะ kangaroo เห็นไหมคะ keyword ของข้อนี้คือคำว่า kangaroo kangaroo แปลว่าอะไรคะ จิงโจ้ รูปไหนคะที่มีจิงโจ้นะคะ picture นะคะ แปลว่ารูปภาพ ข้อ E นะคะ ต่อมา number 4 ค่ะ
4. A man is wearing goggles.
A man is wearing goggles. Wearing แปลว่าสวมใส่ goggles แปลว่าอะไรคะ goggles แปลว่าแว่นตานะคะ แว่นตา เพราะฉะนั้นข้อไหนครับ เด็กผู้ชายที่สวมใส่แว่นตาคือข้อ I นะคะต่อมาข้อ 5 นะคะ เป็นข้อสุดท้ายนะคะ
5. The Eiffel Tower is in France.
The Eiffel Tower is in France. Eiffel Tower อะไรคะ รู้จักไหมคะ หอ Eiffel อยู่ในฝรั่งเศสนะคะ อันไหนที่มีหอ Eiffel ข้อ D นะคะมีแค่ 5 ข้อนะคะ นี่นักเรียนก็ได้แล้วนะคะ 5 ข้อนะ เสร็จแล้วนะคะทีนี้ลองฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ ทบทวนค่ะ ข้อ 1
1. Some people are going camping.
นะคะ camping นะคะ ข้อ 2 นะคะ
2. A boy is climbing.
ต่อมาข้อ 3 ค่ะ
3. There is a picture of a kangaroo in the picture.
Kangaroo in the picture นะคะ ต่อมาข้อ 4 ค่ะ
4. A man is wearing goggles.
นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ
5. The Eiffel Tower is in France.
นะคะ นักเรียนเช็คคำตอบอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในแบบฝึกหัดข้อ 2 ใหญ่ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูกันในข้อ 2 ใหญ่นะคะ เขาบอกว่า look at the pictures then complete the sentences นะคะ look at the picture แปลว่ามองไปที่รูปภาพนะคะ ดูไปที่รูปภาพก็ได้ค่ะ ดูที่รูปภาพแล้วก็เอาคำศัพท์ที่อยู่ในกรอบสีเหลืองๆนี้นะคะ มาเติมให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ในข้อ 1 ถึงข้อ 5 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ที่เขาให้มานะคะ ว่ามีความหมายว่ายังไงบ้างนะคะคำแรก purple purple สีอะไรคะ สีม่วงนะคะคำต่อมา plane plane แปลว่าเครื่องบินค่ะ จดไว้นะคะ ต่อมา French นะคะ French ตัวนี้แปลว่าฝรั่งเศสนะคะ ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ต่อมาค่ะ map map แปลว่า อะไรคะ แปลว่าแผนที่ค่ะ ต่อมาค่ะ tent tent ก็คือเต็นท์นะคะที่เอาไว้กางนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าประโยคข้อที่1เนี่ยนะคะเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า there is a จุดจุด of France in the picture. There is Kru Nook สอนแล้วนะคะ there is ตัวนี้แปลว่า มีค่ะ มีจุดๆของฝรั่งเศสอยู่ในนะคะใน picture แปลว่ารูปภาพค่ะ ทีนี้ขึ้นไปดูสิคะว่า มีจุดๆของฝรั่งเศสในรูปภาพมีอะไรคะ ฝรั่งเศสคำว่าฝรั่งเศสอยู่นี่ค่ะ ฝรั่งเศสอยู่ในรูปภาพ ในรูปภาพมันเป็นอะไรคะ ฝรั่งเศสตรงนี้เรียกรวมๆว่าอะไร แผนอะไรคะ แผนที่นะคะ อยู่ในรูป เพราะฉะนั้นเอาคำว่า map มาใส่ค่ะ นี่ข้อ1นะคะ เอาไปใส่เองเลยนะคะ Kru Nook ทำให้ดูเพียงข้อเดียวนะคะ เดี๋ยวข้ออื่นนักเรียนต้องใส่เองนะต่อมาค่ะ number two, a man is skiing. He is wearing a จุดๆ sweater นะคะคำว่า wearing แปลว่า สวมใส่ค่ะกำลังใส่ค่ะ A man is skiing กำลังเล่นอะไรคะ เล่นสกี เขากำลังสวมใส่จุดๆกำลังสวมใส่ a จุดๆ sweater sweater แปลว่า เสื้อที่เอาไว้กันหนาวค่ะ เสื้อคลุมอะนะคะ เขาใส่อะไรคะ จุดๆเสื้อคลุม แสดงว่าในรูปเนี่ยอยู่ในนี้ใช่ไหมคะ เขาใส่เสื้อคลุมสีอะไรคะนักเรียน สีม่วงค่ะ สีม่วงภาษาอังกฤษคือ purple นะคะอ้าว number two ข้อนี้ค่ะนำมาใส่เองนะคะ ต่อมาข้อ 3 A boy is sitting in a จุดจุดจุด A boy is sitting in a จุดจุดนะคะ sitting ตัวนี้แปลว่า นั่งค่ะกำลังนั่ง เด็กผู้ชายกำลังนั่งอยู่ในจุดจุดจุดดูสิคะในรูปนี้รูปไหนที่มีเด็กผู้ชายนั่ง คือข้อ G ใช่ไหมคะกำลังนั่งอยู่ในอะไรเอ่ย ใน tent นะคะเต็นท์นะคะ นี่ข้อ 3 อยู่นี่ค่ะ number 3 นะคะ แล้วข้อ C the Eiffel Tower is in จุดจุดจุดหอ อะไรคะ หอ Eiffel Tower เนี่ยนะคะ อยู่ใน อยู่ในอะไรคะ อยู่ในประเทศอะไรหอ Eiffel Tower นี่อยู่นี่ อยู่ในประเทศฝรั่งเศสก็คือคำว่า French นะคะนี่นะคะ ข้อ 4 number 4 เพราะฉะนั้นข้อสุดท้าย people go to Australia by จุดจุดจุดคนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เดินทางไปประเทศออสเตรเลียโดยอะไรคะ โดยเหลืออันสุดท้ายแล้วคือ plane นะคะ เครื่องบินนะคะเสร็จแล้วนักเรียนเช็คคำตอบอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อความเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดูนะคะว่าเราเนี่ยทำครบทุกข้อไหมนะคะสำหรับวันนี้